ทีดีอีดีเซเว่นมัมเราวิเคราะห์ข้อมูลผลบอลแบบแม่นยำลองเข้ามาดูก่อนได้คุณจะเล่นกันแล้วคุณจะอุจารให้ทำไมแม่นจังก็แบบว่าแม่นมาก
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันเสาร์ที่ เจ็ด มิถุนายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลสเปนลาลิกา สอง ยูดีอัลเมเรียแพ้ เรอัลโอเบียโด หนึ่งสอง ผลฟุตบอลญี่ปุ่น เจ สอง ลีก เอฟ ซี อิมาบาริ เสมอ โออิตะตรินิต้า หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลเกาหลีเคลีก สอง ปูซานไอปาร์คแพ้ อันซันสกินเนอร์ เอฟ ซี ศูนย์สอง กยองนำ เอฟ ซี แพ้ ฮาวาซอง เอฟ ซี ศูนย์หนึ่ง ชุงนำดากอน เสมอโซอีแลนด์ เอฟ ซี หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลกระชับมิตร ลัตเวีย เสมออาเซอร์ไบจาน ศูนย์ศูนย์ เดนมาร์กชนะนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ สองหนึ่ง กรีซชนะสโลวาเกีย สี่หนึ่ง ยู เอส เอ แพ้ตุรกี หนึ่งสอง เม็กซิโก แพ้สวิตเซอร์แลนด์ สองสี่ ผลฟุตบอลอิตาลีซีรีส์สี่ เปสคารา แพ้แตนาน่า ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลญี่ปุ่น เจ สาม ลีก คามาทามาเร่ซานุกิ แพ้ เอฟ ซี โอซาก้า ศูนย์สาม มาซุโมโตะ ยามากะ แพ้ ฟุกุชิมามายูไนเต็ด หนึ่งสอง คาโกชิมายูไนเต็ด เอฟ ซี ชนะ เอฟ ซี กิฟุ สามสอง เทเกวาจาโรมิยาซากิ ชนะ เอสซี ซากามิฮาระ สี่สอง โทชิกิ เอสซี แพ้ เทสปาคูซัตสึกุมะ ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลสเปนพรีเมราดิวิชั่น อาร์ เอฟ อี เอฟ เรอัลมูเซีย แพ้ กิมนาสติกทาราโกนา ศูนย์หนึ่ง เอสดี พอนเฟราดีนา ชนะ แอนติเครา ซี เอฟ สองหนึ่ง ผลฟุตบอลออสเตรเลียนิวเซาท์เวลส์พรีเมียร์ลีก ชาร์ก เอฟ ซี ชนะ เวสเทิร์นซิดนีย์วันเดอเรอร์สยุวชน สามหนึ่ง เอ็ม ที ดูอิทาวเรนเจอร์ แพ้เซนต์จอร์จ เอฟ ซี ศูนย์สอง เอ็น ดับเบิลยู เอส สปิริต เอฟ ซี ชนะเอเปียไลฮาร์เอฟ ซี หนึ่งศูนย์ วูลองกองวูฟแพ้ซิดนีย์โอลิมปิก ศูนย์สอง ผลฟุตบอลออสเตรเลียวิกตอเรียเนชั่นแนลพรีเมียร์ลีก แดนน็อกทันเดอร์ ชนะอันโตนาเมจิก หกศูนย์ ผลฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลกระชับมิตร ยู สิบเก้า สเปน ยู สิบเก้า เสมอ ยู เอส เอ ยู สิบเก้า หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลโคซาฟาคัพในแอฟริกาใต้ โมซัมบิกเสมอมอริเชียส ศูนย์ศูนย์ แอฟริกาใต้ชนะซิมบับเว สองศูนย์ แทนซาเนีย แพ้มาดากัสการ์ ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลมอริสเลเวลโรทัวร์นาเมนต์ในฝรั่งเศส ญี่ปุ่น ยู ยี่สิบ เสมอเม็กซิโก ยู ยี่สิบ หนึ่งหนึ่ง เดนมาร์ก ยู ยี่สิบ ชนะคองโก ยู ยี่สิบ สองศูนย์ ผลฟุตบอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก ยุโรปรอบคัดเลือก บอสเนียเฮอร์เซโกวีนา ชนะซานมาริโน หนึ่งศูนย์ มอลตาเสมอลิทัวเนีย ศูนย์ศูนย์ อันดอร์ราแพ้อังกฤษ ศูนย์หนึ่ง ฟินแลนด์แพ้เนเธอร์แลนด์ ศูนย์สอง ออสเตรียชนะโรมาเนีย สองหนึ่ง แอลเบเนียเสมอเซอร์เบีย ศูนย์ศูนย์ ผลฟุตบอลแคนาเดียนชิลด์ทัวร์นาเมนต์ในแคนาดา แคนาดาชนะยูเครน สี่สอง สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อ ทีเด็ดเจ็ดมัม แอท จีเมล ดอท คอม ทีเด็ดเจ็ดแม่ รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ดเจ็ดแม่นะครับ